รัฐมนตรีวีรชัยเรียกสารพีผู้เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนมาพบในบ่ายวันนี้ที่บ้านพักกับภริยาคนใหม่ ศักดิ์พีมากับจุนสมุนมือดีที่เหลือเพียงคนเดียวในเวลานี้นอกนั้นดาวดิ้นสิ้นชื่อไปหมดแม้เจิดมือปืนหน้าหยกก็ดับไปด้วย นายวีรชัยหน้าเคร่งเครียดและทันทีที่ศักดิ์พีกับจุนเข้ามาในห้องรัฐมนตรีผู้เป็นบิดาชี้หน้าลูกชายคนโปรดมือสั่นละลิก เจ้าพี่แกมันไม่มีน้ำยาจริงๆหมูในอวยแท้ๆปล่อยให้หลุดมือไปได้แถมไอ้เจิดกับลูกน้องดับอีก6 คน คุณพ่อครับผมประมาทเลินเล่อจริงๆผมเสียใจครับ บัดซบที่สุดแทนที่เราจะลบกับไอ้พวกปอการช่างให้ตกเวทีไปเลยกลับมาลบกับไอ้สามเหมาบ้านนอกแล้วก็แพ้มันทุกครั้งอย่างไม่น่าจะแพ้ ผมจะตามล่ามันครับคุณพ่อ ศักดิ์พีบอกกับผู้เป็นบิดาเสียงกล้าว งั้นแกบอกพ่อสิแกจะตามล่าใครในเวลานี้ ไอ้อิทธิกับไอ้ปานครับ ปัดโธไอ้สองคนนั้นยังไม่ใช่ตัวการที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดและเสียหน้าในครั้งนี้แกจะต้องล่าไอ้คนที่ช่วยไอ้ระยำทั้งสองสิมันฆ่าคนของเราด้วย ครับคุณพ่อผมจะล่ามันคนนั้นด้วย แล้วแกทราบไหมว่ามันเป็นใครกลุ่มไหนทำเพื่อต้องการอะไร ตอนนี้ไม่ทราบครับคุณพ่อช่วยชี้แนะให้ผมด้วย แกมันโง่ รัฐมนตรีวีรชัยกระแทกเสียงใส่หน้าศักดิ์พี ครับเรื่องนี้ผมโง่จริงๆศักดิ์พีรับตรงๆพ่อถามแกหน่อยไอ้ทนายดนัยมันทำงานครั้งนี้ร่วมกับใครบ้างนั่นแหละจะมีเกลือเป็นหนอนอยู่ในกลุ่มนั้น คนที่ทราบคือไอ้เจิดกับลูกน้องมันแต่พวกมันก็ตายเรียบครับคุณพ่อ ตอนที่แกจ่ายเงินล่ะจ่ายให้ใครบ้าง ทนายดนัยรับไปคนเดียวครับ มันจะต้องมีผู้ร่วมงานสิวะ ผมไม่ทราบจริงๆครับคุณพ่อเพราะมอบให้ไอ้เจิดเป็นคนจัดการครับ งั้นแกก็จับไอ้ทนายดนัยมารีดความจริงสิวะต้องการทราบอะไรก็ถามมันไปมันไม่บอกก็เผาแม่งสิ้นซากซะเลย ครับแต่ผมก็เคยโทรไปคาดคั้นดนัยมันแล้วมันสบถสาบานไม่ทำแบบนั้นแน่กระสุนนัดละไม่กี่บาทถ้ามันทำก็ยิงทิ้งเลยมันบอกกับผมแบบนี้ครับคุณพ่อ ใช่ตัวดนัยอาจจะไม่ทำแต่เพื่อนร่วมงานของดนัยจะต้องทำนอกนั้นใครจะมารู้เรื่องลับเฉพาะของเรา ครับคุณพ่อผมจะจัดการตามที่คุณพ่อชี้แนะ ดีแกจัดการเป็นขั้นเป็นตอนไปอันดับแรกเข็นเอาตัวไอสัตว์ตัวนั้นมาสับเป็นชิ้นๆให้ได้ ขั้นต่อไปจัดการไอ้ระยำอิทธิกับไอ้ปานให้ได้ ทิ้งไว้เป็นเส้นน้ำตำตีนแน่เพราะลงแบบนี้เท่ากับเราประกาศสงครามกับมันและมันชนกับเราแน่เราต้องชิงลงมือเสียก่อน จากนั้นแกก็กวาดพวกปอการช่างให้หมดสิ้นและสูญพันธุ์ก็แล้วกัน แกต้องทำตามขั้นตอนอย่าสู้ศึกหลายด้านจำไว้ ครับคุณพ่อ หาคนมาเพิ่มอีก รัฐมนตรีวีรชัยสั่งการในที่สุด บุษบันกลับมาถึงบ้านพบประพันธ์พงษ์รออยู่แล้วพร้อมกับอาคมซึ่งกลับมาจากเชียงใหม่ก่อนหน้าเธอเพียงชั่วโมงเศษนี่เอง คุณบุตรไปอยู่เสียที่ไหนผมตามหาทุกแห่งหนไปหมดมือถือก็ไม่เปิดผมติดต่อก็ไม่ได้เจ้านายส่งผมขึ้นไปช่วยแก้ไขเหตุการณ์นะครับ อาคมรีบต่อว่าเพราะอัดอั้นตันใจมา3 วันเต็มนับแต่ขึ้นเชียงใหม่และกลับมา ฉันหนีหัวซุกหัวซุนไปกบดานเป็นแห่งๆนะสิ แต่น่าจะเปิดมือถือไว้ แบตหมด น่าจะเตรียม เอาละเอาละประพันธ์พงษ์รีบเบรก นั่งก่อนสิลูก บุษบันนั่งลงโซฟาตรงหน้าผู้เป็นบิดา ตกลงอิทธิหายไปอย่างไร้ร่องรอยจริงๆหรือลูก ค่ะอิทธิไปเก็บข้าวของที่บ้านพักและไม่กลับมารับบุตรอีกเลยที่ร้านทำผมบุตรเข้าใจว่ารัฐมนตรีวีรชัยเป็นผู้บงการแน่ๆเพราะแกอยู่ที่นั่นพอดีค่ะ พ่อก็ว่าแบบนั้นแต่คงหมดหนทางที่จะได้อิทธิคืนมาแบบเป็นๆแม้กระดูกก็คงไม่เห็น พ่อเสียดายนักคนใจถึงต้องมาจบชีวิตด้วยน้ำมือไอ้พวกบ้าอำนาจ เมื่อไรมันจะพบกับความวิบัติเสียทีไอ้คนรกแผ่นดินพวกนี้ อาคมกับโล่งอกเพราะหมดศัตรูหัวใจไปเด็ดขาดแล้วและยังเป็นคู่แข่งบารมีของเขาด้วยแต่อาคมก็ฉลาดพูดจาขึงขังออกมา ให้ผมวางระเบิดที่บริษัทใหญ่มันเป็นการแก้แค้นดีไหมครับท่าน อย่านะขืนคุณทำพวกมันก็ทำเราบ้างเรื่องจะไปกันใหญ่สู้ทำสงครามเย็นกันไปเรื่อยๆดีกว่าจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสูญพันธุ์ไปในที่สุดแต่เราจะต้องตอบโต้มันบ้างนะครับ แน่นอนอาคมแต่เราจะต้องทำอะไรให้รอบคอบเพราะมันรัฐมนตรีช่วยมหาไทยย่อมมีอำนาจกว่าพวกเรามาก อาคมตอนนี้คุณหาข่าวพวกมันให้มากหน่อยว่ามันทำอะไรที่ไหนอย่างไรและทำไม จากนั้นเราค่อยพิจารณาหาหนทางอีกทีว่าจะตอบโต้มันอย่างไร ได้ครับเจ้านาย ระยะนี้คุณบุตรมีอันตรายรอบด้านผมเป็นห่วงมากเพราะงั้นผมขออารักขาเป็นกรณีพิเศษครับ ไม่ต้อง บุษบันอาคมพูดมีเหตุผลนะลูกจะไปไหนมาไหนจะต้องมีคนคุ้มกันเกิดมันเอาตัวลูกไปอีกคนพ่อคงอกแตกตายเลยนะ งั้นบุตรไม่ขอไปไหนในระยะนี้ขอกบดานในถ้ำก็แล้วกันค่ะคุณพ่อ ถ้างั้นก็ดีนะสิพ่อจะได้หมดห่วงเพราะตอนนี้หน้าสิวหน้าขวานจริงๆนายประพันธ์พงษ์กล่าวในที่สุด คุณบุตรครับผมได้ส่งคนของผมออกสืบเสาะค้นหาอิทธิมันแล้วคาดว่าวันสองวันคงรู้เรื่องครับว่าใครจับตัวไป อาคมพยายามพูดเอาใจบุษบันลูกสาวเจ้านายที่เขาหมายปองทุกวี่ทุกวัน แต่ฉันว่าไม่จำเป็น บุษบันบอกพร้อมกับสะบัดหน้าไปทางอื่นเสีย คล้ายหมั่นไส้อาคมจนสุดจะทนแล้ว อ้าวทำไมล่ะครับคุณบุตรผมมีความปรารถนาดีต่ออิทธิมันนะครับ ถ้าอิทธิถึงที่ตายนะป่านนี้ก็คงเหลือแต่ขี้เถ้าเท่านั้นแต่ถ้ายังไม่ตายก็คงโดนขังไว้ในที่ลับต่อให้เทวดาก็ไม่มีทางพบได้ ครับถึงยังไงผมก็จะพยายามต่อไปไม่ได้กระดูกผมก็จะนำกลับมาครับ เอาละเอาละอาคมคุณไปทำงานตามที่ผมมอบหมายก่อนก็แล้วกัน มีอะไรรายงานให้ผมทราบทันทีนะ ครับผม อาคมหัวหน้าบอดี้การ์ดออกจากห้องนั้นโดยไม่อยากจะออกเพราะต้องการพูดคุย2 ต่อ 2กับบุษบันเป็นที่สุด เมื่ออาคมไปแล้วสองพ่อลูกคุยกันแบบเปิดอกทันที บุตรบอกพ่อตามตรงสิมีอะไรกับอิทธิมันแล้วใช่ไหม เปล่าค่ะคุณพ่อ เธอรีบปฏิเสธ ดีแล้วอิทธิเป็นคนที่ไม่มีอนาคตพ่อพูดตามตรงนี้แหละหนักหนาไปกว่านั้นเขาเป็นคนที่มีศัตรูมากมายเหลือเกิน ลูกตรองดูสิอิทธิโดนจับตัวครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้จะเป็นสุขได้อย่างไรอิทธิก็ไม่ใช่เทวดาที่จะรอดปลอดภัยทุกครั้งไปครั้งนี้ก็เหมือนกันโอกาสรอดแทบไม่มีนอกจากปาฏิหาริย์เท่านั้น บุษบันน้ำตาคลอหน่วยเอ่ยเสียงเครือสะอื้น ตลอดเวลาที่บุตรอยู่กับอิทธิบุตรดูว่าเขาเป็นคนรักสงบสุภาพเรียบร้อยแต่เขาเกิดในฤกษ์ดาวโจรค่ะคุณพ่อวิถีชีวิตของเขาจึงอยู่บนคมหอกคมดาบตลอดเวลา นี่แปลว่าลูกรักอิทธิเหรอ ประพันธ์พงษ์ถามดื้อๆค่ะ ทำไมถึงรักล่ะลูกเศรษฐีที่เพียรจีบลูกหลายคนล่ะลูกไม่สนใจพวกเขาบ้างหรือพวกนั้นล้วนมีอนาคตแทบทั้งสิ้นนะ บุตรชอบผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษและนักสู้ในคนคนเดียวกันค่ะไม่ใช่เอะอะก็เรียกหาลูกน้องยันเต เฮ้อเรื่องนี้พ่อให้เสรีทางความคิดอยู่แล้วแต่ลูกต้องคิดให้นานๆและหลายตลบนะถ้าเขารอดกลับมาแต่ถ้าไม่รอดก็แล้วกันไป ค่ะ ลูกคิดว่าใครเป็นตัวการในการลักพาตัวอิทธิตอนอยู่เชียงใหม่ทั้งสองครั้งนี้ ครั้งแรกก็คุณรติรมโดยอาคมอยู่เบื้องหลังคอยให้ข้อมูลต่างๆครั้งที่สองก็รัฐมนตรีวีระชัยกับศักดิ์ระพีค่ะ ศักดิ์ระพีวีระชัยพ่อไม่ว่าเพราะเขาคือศัตรูที่พยายามกำจัดเราและกำจัดแขนขาเราเสียก่อนแต่อาคมนี่สิพ่อนึกไม่ออกว่าทำไมถึงคิดกำจัดอิทธิตลอดเวลา ประพันธ์พงษ์ถามบุษบันในประเด็นสำคัญซึ่งเขาไม่รู้จริงๆหรือรู้แล้วแกล้งไม่รู้ก็ได้ บุษบันนิ่งคิดนิดหนึ่งแล้วเอ่ยกับผู้เป็นบิดาว่า บุตรสรุปสาเหตุที่อาคมต้องการกำจัดอิทธิไว้3ประการใหญ่ๆประการแรกอิทธิโด่งดังกว่าทั้งที่อ่อนกว่าเด็กกว่าอาคมเลยไม่พอใจ ประการที่สองอิทธิเคยคว่ำอาคมต่อหน้าบุตรชนิดที่อาคมไม่มีทางสู้ได้เลยทั้งที่อาคมล่ำบึกกว่าเยอะเลยอาคมจึงเจ็บแค้นตลอดมารอเวลาชำระแค้นในใจลึกๆค่ะ ประการสุดท้ายบุตรให้ความสนใจอิทธิไปเชียงใหม่ด้วยกันโดยไม่บอกกล่าวและไปหลายวันจุดนี้แหละที่อาคมเจ็บแค้นหนักในที่สุดจึงยืมมือละติรมซึ่งมีอะไรกินใจกับอิทธิลึกๆขึ้นไปจับตัวอิทธิที่หน้าบ้านพักของเราตอนพบค่ำพอดีค่ะเคราะห์ดีที่รินช่วยไว้ได้ทันเพราะอิทธิเคยช่วยเรื่องเงินต่อลินค่ะก็เลยรอดตายในครั้งนั้นแต่สิริพรรับเคราะห์แทนอย่างที่บุตรโทรเรียนคุณพ่อทราบในคืนวันนั้นค่ะ งั้นพ่อจะตาสว่างบ้างแล้ว แล้วคุณลติลมล่ะมีเรื่องบาดหมางใดกับอิทธิเหรอถึงกับนำมือสังหารไปจับอิทธิเพื่อมาฆ่าล่ะ เรื่องนี้อิทธิคิดตลอดเวลาว่าเคยทำตัวเป็นศัตรูกับคุณลติลมที่ไหนเรื่องอะไรถึงกับต้องฆ่าแกงกันแบบนี้อิทธิคิดไม่ออกค่ะ เหรองั้นแสดงว่ามันมีปมลึกเร้นอยู่แต่เอาเถอะตอนนี้ลูกพ่อต้องทำใจให้สงบและหักห้ามใจให้ดีถึงที่ตายก็ตายเองหากไม่ถึงที่ตายทำยังไงก็ไม่มีวันตายเชื่อพ่อเถอะนะ ค่ะบุตรก็คิดแบบคุณพ่ออยู่แล้วแต่ลึกๆแล้วบุตรคิดว่าอิทธิต้องรอดเพราะเขาเป็นคนดวงแข็งมาก ก็ดีนะที่พ่อไม่ต้องสูญเสียลูกผู้ชายใจเกินร้อยเช่นอิทธิ พ่อคงพูดกับลูกแค่นี้แหละพ่อไปละนะพักผ่อนให้มากๆนะลูกนะ ค่ะคุณพ่อ จากนั้นเมื่อผู้เป็นบิดาไปแล้วบุษบันรีบขึ้นห้องนอนชั้นบนปิดล็อกแล้วทิ้งตัวลงนอนซบหน้ากับหมอนสะอื้นเบาๆความโหยหาอาลัยครอบงำจิตใจบุษบันนับแต่อิทธิหายไปเมื่อ3 วันก่อนแล้วจนบัดนี้เธอก็ยังเป็นเช่นเดิมนอกจากนี้แล้วเธอยังคงสวดมนต์ภาวนาให้เขารอดตายตลอดเวลาด้วย เย็นของวันนี้ปานเหล็กไหลได้มาพบคู่หูที่บ้านหลังนี้โดยปล่อยให้อิทธิมันโตมีความสุขกับทิพากรถึง3 วัน 3 คืน อิทธินั่งรอปานที่ห้องรับแขกเพราะปานโทรล่วงหน้ามาแล้วครึ่งชั่วโมง ทันทีที่สองคู่หูพบหน้ากันปานเหลียวลอกแลกสำรวจทั่วบริเวณนั้นต้องสะดุ้งเมื่ออิทธิถามเสียงกระชาก มองหาลูกปืนเดี๋ยววะ แฮ่กูมองหาคนตายต่างหากเรา คุณตายไปแล้ว เหรอเฮ้ยอิทธิรักสองต้องห้ามนะเพื่อน ไอ้ปานมึงพูดเรื่องงานดีกว่าเรื่องส่วนตัวของกูไม่ต้องพูดเลยกูเรียนผูกกูเรียนแก้เอาเอง งั้นกูขอให้มึงโชคดีก็แล้วกันไอ้เพื่อนยาก เออจะดีจะร้ายเรื่องของกูมึงพูดเรื่องงานมาเร็วๆ อิทธิเร่งเรา เฮ้ยอิทธิมึงมีศัตรูหลายด้านว่ะ ด้านไหนบ้าง ก็ศักดิ์ละพีวีระชัยด้านหนึ่งคุณรติรมก็อีกด้านหนึ่งยังมีไอ้อาคมมือขวาของเสียประพันธ์พงษ์ที่คอยหาจังหวะล้มมึงทุกเวลา กูทราบแล้วแต่ที่กูกังขาที่สุดคือคุณรติรมว่ากูไปทำอะไรให้เธอเจ็บแค้นถึงกับต้องจ้างฆ่ากูด้วย เรื่องนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่นอนกูกำลังสืบดูอยู่ใจเย็นๆเพื่อนความลับไม่มีในโลกหรอก กูมอบให้มึงก็แล้วกันสำหรับเรื่องคุณลติรม อิทธิกูสืบมาแล้วมึงโดนลักพาตัวมาจากเชียงใหม่ครั้งนี้เป็นแผนของทนายดนัยเพียงคนเดียวเท่านั้นเพื่อต้องการฆ่าหัวมึงส่วนคุณตายนั้นตามประกบพี่ชายเพื่อตลบหลังช่วยมึงอีกที กูรู้หมดแล้วคุณตายเล่ารายละเอียดให้ฟังจนละเอียดยิบ กูมีความเห็นว่าเก็บทนายดนัยซะไม่เช่นนั้นมันเป็นหอกข้างแคร่คอยทิ่มแทงเราตลอดเวลาแน่เพราะเวลานี้ศักดิ์ระพีคาดคั้นให้ทนายดนัยร่วมรับผิดชอบที่เราหนีรอดครั้งนี้ด้วยเพื่อเป็นการตัดตอนและไม่สู้ศึกหลายด้านจัดการทนายดนัยเป็นการดีที่สุดนะมึงอึดอัดที่จะทำกูรับจัดการเอง รับรองไม่เห็นแม้กระดูกก็แล้วกันนะเพื่อนนะ ไม่ได้กูรับปากคุณตายไว้แล้วจะไม่ฆ่าไม่แกล้งคุณดนัยเพราะงั้นมึงเลิกความคิดนี้ซะไอ้ปาน อิทธิมึงอยู่อย่างหวาดผวานะ2 ครั้งแล้วไม่ใช่หรือที่ดนัยเอามึงไปขายเพื่อรับเงินล้าน ส่วนมึงจะเป็นจะตายมันสนมึงไหม จะยังไงมึงก็ฆ่าคุณดนัยไม่ได้ไม่เช่นนั้นมึงกับกูเป็นศัตรูกันทันที ก็ได้ก็ได้ถ้ามึงโดนมาอีกครั้งอย่ามาโทษกูก็แล้วกัน เออกูไม่โทษมึงแน่ งั้นเรื่องศักดิ์พีวีระชัยล่ะมึงจะแก้แค้นไหม แน่นอนแต่คนระดับนั้นแล้วการที่จะเข้าถึงตัวยากมากกูเองยังคิดไม่ออกว่าจะจัดการกับพวกมันยังไง เรื่องนี้กูมีแผนการขั้นแรกไว้แล้วมึงจะเห็นด้วยหรือไม่เท่านั้น งั้นก็ว่ามา จากนั้นปานเหล็กไหลรีบกระซิบแผนการในครั้งแรกที่จะแก้เผ็ดเจ้าพ่อฝั่งธนให้กับอิทธิมันโตฟัง กูเห็นด้วย งั้นคืนนี้เรื่องแผนการได้เลยนะเพื่อน ตามใจมึงสิ อิทธิพยักหน้าประกอบด้วย เย็นวันนี้นางดาวเรืองเฝ้ารอการกลับมาของที่พากรลูกสาวซึ่งหายหน้าไปถึง3 วัน 3 คืนโดยที่นางรู้ว่าไปเชียงใหม่กับดนัยผู้เป็นพี่ชาย ลูกแม่โธ่หายไปเลยทำไมไม่โทรบอกแม่เล่าว่าอยู่ที่ไหนทำอะไร ผู้เป็นมารดาต่อว่าต่อขาน ที่พากรใจหายวาบรีบบอกกับผู้ให้กำเนิด ตายได้รับอนุญาตพักผ่อนประจำปี7 วันก็เลยไปเที่ยวเชียงใหม่นอนบ้านเพื่อนเก่าสมัยเป็นนักศึกษามันพาเที่ยวเสียเพลินค่ะ เหรอแต่น่าจะโทรบอกแม่บ้างนะแม่เป็นห่วงมากรู้ไหม ค่ะตายเที่ยวเพลินไปหน่อยขอโทษแม่ด้วยค่ะ ไหนของฝากจากเชียงใหม่ล่ะไส้อั่วเขาอร่อยนะ ที่พากรทำหน้าชนิดหนึ่งแต่รีบเอ่ยอีก ตายลืมไว้ในรถทัวร์ค่ะ โธ่น่าเสียดายแต่ช่างเถอะได้เห็นหน้าลูกแม่ก็พอใจแล้วพี่ตู่มาพอดีแน่ ดนัยขับรถกลับจากทำงานจอดรถในโรงรถรีบเดินเข้าบ้านพอเห็นน้องสาวเท่านั้นเขารีบทักขโมงโฉงเฉง เฮ้ยยายนี่หายหน้าไปไหนมาตั้ง3 วัน 3 คืนรู้ไหมแม่เป็นห่วงแทบแย่ เที่ยวนอนบ้านเพื่อนเธอบอกสั้นๆแล้วงานการไม่รู้จักไปทำ ตายได้พักผ่อนประจำปี7 วันค่ะ ทำไมไม่โทรบอกทางบ้าน เที่ยวจนเพลินน่ะสิคะ ที่พากรตอบฉะฉานเพราะรู้ความในกับผู้เป็นพี่ชายดี เอาละเอาละค่อยพูดค่อยจากันน้องมาเหนื่อยๆแม่จะเข้าครัวทำอาหารอร่อยๆให้รับประทานนะจ๊ะ ดาวเรืองกุลีกูจอออกไปทางห้องครัวทางหลังบ้าน เมื่อผู้เป็นแม่ไปแล้วดนัยขยับมานั่งตรงหน้าที่พากรรีบเอ่ยเสียงกระซิบสั่นรัว ตายแย่แล้วมีคนช่วยไอ้อิทธิหนีไปได้คนของคุณศักดิ์ระพีโดนฆ่าตายเรียบถึง6 คนด้วยกัน อ้าวหนีก็หนีไปสิเกี่ยวอะไรด้วยเรายื่นหมูยื่นแมวกันแล้วเราก็หมดหน้าที่ไม่ใช่เหรอความผิดก็ตกที่บริวารของศักดิ์ระพีน่ะสิ มันไม่เป็นเช่นนั้นน่ะสิคุณศักดิ์ระพีโทรมาคาดคั้นให้เรารับผิดชอบร่วมด้วย เอ๊ะรับผิดชอบได้ไงก็เรา ฟังพี่พูดก่อนสิ คุณศักดิ์ระพีเห็นว่าความลับสุดยอดครั้งนี้มีเพียงสองกลุ่มคือพวกเขาได้แก่เจิดกับลูกน้องซึ่งโดนฆ่าตายเรียบคุณศักดิ์ระพีเลยพุ่งเป้ามาที่กลุ่มเราซึ่งมีพี่กับตายเท่านั้นเพราะงั้นบอกพี่ตามตรงเหอะตายพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังบ้าง ที่พากรเตรียมคำตอบนี้ไว้แล้วจึงตอบแบบคล่องปาก ตายจะบอกใครเอาสวรรค์วิมานอะไรกันคะเงินก็ได้แล้ว พี่ก็คิดแบบนั้นแล้วความลับขั้นสุดยอดนี้รู้ไปถึงหู พี่ตูอย่าลืมนะคะอิทธิมีเพื่อนชื่อปานหมอนั่นหูไวตาไว เฮ้ยตายไม่รู้อะไรไอ้ปานก็มาติดกับด้วยและรอดตายพร้อมกับอิทธิ เหรอไม่น่าเชื่อนะคะ นี่ตายถามจริงๆเถอะแกไปที่ไหนมา3 วัน 3 คืนปกติแกไม่ชอบไปค้างที่ไหนนี่วะ ตายได้เงินตั้งเป็นแสนและได้หยุดพักผ่อนประจำปีตั้ง7 วันก็เที่ยวให้สนุกเปรมปีนะสิคะ เที่ยวกับใครที่ไหน เพื่อนๆบอกไปพี่ตู่ก็ไม่รู้จักหรอกขอตัวอาบน้ำอาบท่ามีอะไรค่อยคุยกันอีก ที่พากรพาตัวเองหายเข้าไปในห้องนอนตนเอง ดนัยนั่งครุ่นคิดคนเดียวต่อไปหลังจากที่นั่งครุ่นคิดในห้องทำงานมาตลอดเวลา3 วัน ราติรมใจระทึกตลอดเวลาเมื่อ 2-3 วันมานี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับประโคมข่าวผู้จัดการสาวใหญ่ปอการช่างสาขาเชียงใหม่ดวลปืนกับตำรวจขณะกำลังหนีตามสาวใหญ่ของแบงก์ดอกบัวสาขาสุขุมวิทเพราะพัวพันการตาย2 ศพที่ตึกร้าง เพื่อนร่วมงานในแบงก์ต่างโจจันกันลั่นสงสัยคนโน้นคนนี้แต่ราติลมคงเฉยเพราะทุกอย่างเป็นความลับที่ไม่มีใครรู้สิริพรก็ดับดิ้นไปแล้วเข้าทำนองคนตายมิอาจฟื้นทว่าเธอหวั่นใจเพียงคนคนเดียวเท่านั้นคืออิทธิมันโต บัดซบที่สุดมันรอดเพราะมีคนช่วยอยากรู้ที่สุดมันคนนั้นเป็นใครจะส่งคนไปฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆคนของเรา2 คนที่คอยระแวดระวังนอกธนาคารไม่ให้อิทธิมันเข้ามาทำอะไรเราค่อยอบอุ่นใจหน่อยไม่เช่นนั้นเราคงผวาตลอดเวลา แต่มันลาพักร้อนประจำปีแม่นี่น่าสงสัยในพฤติกรรมไม่น้อยไม่ค่อยพูดค่อยจาเหมือนน้ำนิ่งไหลลึกมันอาจจะมีอะไรกับอิทธิก็ได้หมอนั่นสร้างความประทับใจไว้ให้นี่ คุณรติครับผู้จัดการเชิญที่ห้องเดี๋ยวนี้เลยครับ พนักงานแบงค์ชายเดินเข้ามาบอก ค่ะค่ะ สมุหบัญชีสาวใหญ่รีบปิดลิ้นชักโต๊ะล็อกกุญแจเรียบร้อยรีบหน่อยนาดไปที่ห้องผู้จัดการพอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นเธอแทบจะทรงกายไม่อยู่เมื่อคนคนนั้นนั่งหน้าโต๊ะนายอัครเดช คุณรติคุณอิทธิมาย่ำแบงค์เราผมเลยเชิญคุณมาร่วมสนทนาด้วยนั่งก่อนสิครับ อิทธิรีบค้อมศีรษะให้นิดหนึ่งรติรมค้อมศีรษะให้เช่นกันและฝืนยิ้มฝืดๆให้ด้วย ลมอะไรพัดมาเอ่ยนึกว่าลืมแบงค์เราไปแล้ว ไม่ลืมหรอกครับคุณรติสบายดีหรือครับ อิทธิถามด้วยซุ้มเสียงเป็นปกติ สบายดีค่ะไม่เจ็บไม่ไข้คุณล่ะ รติรมถามด้วยซุ้มเสียงที่แปลงปลาเต็มทีในตอนท้าย สบายดีครับอิทธิตอบยิ้มยิ้ม การเล่นละครแก่กันและกันดำเนินต่อไปต่อหน้าอัครเดชผู้จัดการซึ่งก็ผสมโรงด้วย อิทธิข่าวบอกว่าคุณไปเป็นบอดี้การ์ดให้เสี่ยประพันธ์พงษ์เจ้าพ่อวงการก่อสร้างใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเท็จจริงแค่ไหน จริงครับผู้จัดการ อ๋อคนใจถึงเช่นคุณเดินบนเส้นทางนั้นถูกต้องแล้ว แต่ผมไม่ชอบครับ อ้าวไม่ชอบแล้วทำไม ทุกอย่างคล้ายดลลิขิตแบบในหนังครับผู้จัดการจริงๆแล้วผมต้องการความสงบไม่ต้องการฆ่าฟันบั่นเนื้อใครๆแต่ผมก็ถูกหมายปองชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็รอดมาได้ทุกครั้งครับ คุณไม่ได้คิดแก้แค้นบ้างเลยเหรอผู้จัดการถาม คิดเหมือนกันครับแต่ไม่รู้ว่าใครบงการส่วนลิ้วล้อผมจัดการมันเรียบร้อย คุณน่าจะเค้นถามผู้บงการนะว่าเป็นใคร บางครั้งก็ถามบางครั้งก็ไม่ถามเพราะขี้เกียจตามไปล้างแค้นครับไม่สิ้นสุดกันสักที คุณรติได้อ่านข่าว 2-3 วันมานี่ไหมครับเรื่องสาวใหญ่แบงค์ที่พัวพันการตายของสิริพรที่เชียงใหม่ อ่านค่ะแต่ไม่ค่อยสนใจหนังสือพิมพ์เชื่อนักก็ไม่ได้แต่ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน สงสัยใครครับ อิทธิจี้คำถามลงไป คงพูดไม่ได้ แต่ถ้าคุณรติไม่พูดนะครับทุกคนชี้เปรี้ยงมาที่คุณเพราะ อิทธิคุณพูดงี้ได้ไงต้องสงสัยตายสิเพราะหายหน้าไป 3-4 วันแล้วได้ข่าวว่าขึ้นเชียงใหม่ด้วย คุณตายไม่ใช่สาวใหญ่นี่ครับ อิทธิย้อน อ้าวแล้วสาวใหญ่คนนั้นเป็นใครล่ะแน่จริงระบุชื่อมาเลยสิแบบนี้คนอื่นเสียหายหมด รติรมขึ้นเสียง ครับสักวันความจริงคงปรากฏคนคนนั้นก็คงเข้าตาราง ผู้จัดการคะถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวค่ะ เชิญครับ สมุหบัญชีสาวใหญ่ไซบึ้มบั้มรีบลุกเดินสะบัดก้นขนาด40 นิ้วออกไปจากห้องนั้น อัครเดชหันมาสบตาอิทธิพลางถามเสียงเบา เอาไงดี ตอนนี้ต้องเฉยไว้ก่อนครับทำอะไรเธอไม่ได้ต้องหาหลักฐานให้ได้สักชิ้นเสียก่อนครับ ผู้จัดการแบงค์พยักหน้ารับทราบ ตกลงคุณจะดำดินต่อไปอีก ครับสักอาทิตย์ก็คงโผล่ได้แต่ตอนนี้คืนโผล่มีหวังเจ็บตัวแน่ ทุกอย่างอย่าประมาทก็แล้วกันบทเรียนแต่ละบทที่คุณได้รับราคาแพงเหลือเกินนะอิทธิ ใช่ครับต่อไปนี้ผมคงต้องลุกบ้างแล้วรับมานานแทบเอาตัวไม่รอด ขาดเหลือเรื่องเงินเงินทองทองทางผู้จัดการใหญ่ให้บอกนะ ขอบคุณครับตอนนี้ผมพอมี นี่คุณตายเป็นห่วงบ่วงใยคุณมากนะอิทธิตอนที่ไปขอร้องผู้จัดการใหญ่ให้ช่วยคุณนะคุณตายแสดงออกชัดเจนว่าเป็นห่วงคุณมากนะ เหรอครับ อิทธิหลุดปากเสียงแปลงปลาแต่ในใจครุ่นคิดในทันที เฮ้อเราทำร้ายและทำลายคุณตายเพราะความข้างแค้นซึ่งเป็นการเข้าใจผิดอย่างมหันต์มาถึงตอนนี้แล้วเรามีแต่เสียใจ ป่านนี้คุณตาเองก็คงเสียใจและเจ็บแค้นต่อการกระทำของเราทำไงดีเนี่ย เฮ้อเราอยากไปปลอบประโลมคุณตายเป็นที่สุดเลยในเวลานี้ส่วนคุณบุตรตอนนี้ก็คงห่วงหาอาทรเราอย่างหนักหรือไม่ก็ตัดอกตัดใจจนเป็นปกติเพราะรู้ว่าเรากระดูกป่นเป็นผุยผงไปแล้ว อิทธิคุณคิดอะไรอยู่ อัครเดชถามขึ้นเมื่อเห็นชายหนุ่มนิ่งงันไปเป็นนานสองนาน ผมกำลังคิดหาวิธีจัดการกับไอ้พวกบ่อนทำลายสังคมอยู่ครับ ยังไงแล้วช่วยกำจัดเชื้อโรคในแบงก์เราบ้างนะ แน่นอนครับ จากนั้นอิทธิก็ลาจากเมื่อรับปากคำกับผู้จัดการอัครเดชดิบดีแล้ว ข่าวในราชสำนักจบที่พากรขอตัวจากผู้เป็นมารดาเข้านอนโดยให้เหตุผลว่าต้องการพักผ่อนซึ่งเธอก็ต้องการพักผ่อนจริงๆเนื่องจาก3 วัน 3 คืนที่อยู่กับเขาระบมไปหมดทั้งตัวดนัยนั้นกลับดึกตามฟอร์มเพราะเย็นลงชอบโกงกับเพื่อนฝูงเป็นประจำเหตุที่ทนายความหนุ่มซึ่งสำเร็จนิติบัณฑิตหันหน้าเข้าหาเหล้าก็เพราะเป็นคนหัวใจสลาย ที่พากรหลุดเข้าไปในห้องนอนตนเองได้รีบปิดล็อกประตูแล้วน้ำตาคลอหน่วยทันที อิทธิฉันเกลียดคุณรู้ไหมคุณทำให้ฉันต้องเจ็บปวดเราไม่น่ามีเวรมีกรรมต่อกันเลย ในตอนนั้นคุณน่าจะไปสมัครงานที่แบงก์อื่นก็สิ้นเรื่องสิ้นราวไม่ต้องมาช่วยฉันจากมือโจร ความผูกพันลึกๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นมาฉันห่วงหาคุณตลอดเวลายิ่งรู้ว่าคุณไปเป็นองครักษ์ให้เจ้าพ่อปอการช่างซึ่งเป็นคู่แข่งกับวงการโยธาของรัฐมนตรีวีรชัยและคุณศักดิ์ระพีฉันยิ่งเป็นห่วงคุณสุดขีดเพราะคุณซื่อปราศจากเล่ห์เหลี่ยมส่วนคนพวกนั้นแม้กระทั่งพี่ตู่ก็ยิ่งมากเล่ห์เพทุบายและคุณก็ตกเป็นเป้าโจมตีของพวกเขาจริงๆแทบเอาชีวิตไม่รอด อิทธิแม้ฉันจะเกลียดคุณแต่ฉันก็ห่วงคุณตลอดเวลานะ วินาทีนั้นลูกบิดถูกเปิดโดยคนข้างนอกใช้กุญแจเปิดและประตูก็เปิดผางออกชายฉกรรจ์เข้ามาในห้องสองคนพร้อมกับใช้ปืนจี้เขม็งที่ร่างของทิพากร ขยับหรือแหกปากร้องตายโหงทันทีจะบอกให้ พวกคุณเป็นใครจะทำไมฉัน หญิงสาวถามเสียงสั่นเครือหน้าตื่นตระหนกสุดขีดเนื้อตัวสั่นเทาไม่ผิดลูกนกตกน้ำขณะที่ทิพากรตกตะลึงอยู่นั้นมันอีกคนตรงเข้าชกท้องรวดเร็ว โอ้ย ทิพากรหลุดปากได้แค่นั้นก็หน้าเขียวตัวงอลงในทันที มันคนที่ชกรีบเอาร่างของหญิงสาวแบกเทินไว้บนไหล่พาละลิ้วออกจากห้องแล้วพาออกทางประตูหลังบ้านขึ้นรถตู้ซึ่งจอดอยู่ที่ถนนขับพาหายลับปนเปไปกับยวดยานบนท้องถนน ครึ่งชั่วโมงต่อมาทิพากรหายจุกแล้วแต่ก็โดนมัดข้อมือติดกันแน่นหนาพาลงจากรถตู้เข้าไปในอาคารสูงและพาขึ้นลิฟต์เลี้ยวๆ เธอครุ่นคิดอย่างหวาดหวั่น แย่แล้วพวกมันจะต้องพาเรามาข่มขืนบนอาคารสูงหลังนี้แน่ทำไมมันเจาะจงเอาเรานะโธ่เราจะทำยังไงดีอิทธิคุณอยู่ไหนช่วยฉันทีฉันกำลังได้รับอันตรายและจะต้องโดนข่มขืนแน่ๆน่ากลัวเหลือเกิน เมื่อถึงชั้นที่ 20 ลิฟต์จึงหยุดและลิฟต์เปิดมันทั้งสองดุนดันให้เธอออกไปแล้วเดินไปตามทางเดินมาหยุดที่หน้าห้องกระจกซึ่งเป็นห้องทำงานของพนักงานบริษัท มันคนซ้ายมือเปิดประตูให้ทิพากรเข้าไปในห้องนั้นซึ่งสว่างจ้าด้วยไฟนีออนเกือบจะทุกดวงในห้องนั้น